สวัสดีค่ะก็สู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
KINO เพนทากอน
ใช่เขาปล่อยเป็นโซโล่ออกมา
ใช่ โซโล่เดี่ยวชื่อเพลงว่า Pose
โพส
Pose
อ่ะอย่ารอช้าไปฟังกันเพราะว่าเขาปล่อยมาอาทิตย์ที่แล้วปะ
ใช่ใช่แต่ว่าดูเหมือนว่าจะแซ่บอยู่นะ
อืม
ตายทุกคนตายครับ แต่ฉันชอบเพลง
อืม
อือหือ โอ้โหชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ
โอ้โหเซ็กซี่
จริง
ดนตรีตรงนี้ดี
อืม
อืม
ท่าเต้นอะไรก็ดีด้วย
ใช่ โอ้โหแรงเหมือนกันเนาะ damage เมื่อกี้ ท่อนเนี้ยคือแบบ เสียงมันลากอ่ะ
อืม มันยิ่งทำให้ดูเซ็กซี่เข้าไปใหญ่
อืม แต่เขาเซ็กซี่มากนะ ชอบฉากนี้
เต้นกับน้ำแกเต้นกับน้ำบัวชอบ
อืม
มันดู
หมายถึงชอบให้คนนี้เต้นกับน้ำหรือว่าทุกคน
เออมันดูแบบ
ทุกคน
ทุกคนนะ
ที่เวลาแบบเต้นแล้วมีมีน้ำอะไรเงี้ย
เพราะเรารู้ว่าการเต้นกับน้ำเป็นอะไรที่ยากมาก จะว้าวทุกครั้ง แต่ฉันชอบการเซตฉากของเขาดีนะ หืม
อะไรนะ
คือแบบเมื่อกี้ โอ้โห
อืม
ฮ่าหล่อ
เลิศมาก
ฉันว่ามันเซ็กซี่มากเลยนะ เพลงมันแบบ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมะ
ใช่
คือเพลงก็แบบว่ามีความเซ็กซี่ถ้าเต้นก็เซ็กซี่
อ่า
ท่อนที่จะเข้าท่อนฮุกอ่ะ
แล้วยิ่งลากเสียง
เออ
อืม
พูไม่เราจะไม่อยากร้องเราไม่ควรร้องเพลงกูไม่ควรหลุดร้องเพลงออก
แบบโพส
หนึ่งสองสาม
ไป <laughs> ไม่ได้หมาจะหอนแล้วแม่
แล้วโพสอะโพส ตอบ
ไม่ไม่ควรร้องแบบ
ตอบไม่ได้
ไม่ยาว
นี่แหละไม่ไม่ร้องดีกว่า
อืม
นั่นแหละแต่ดี แบบหล่อ damage แรงมากเลย
อืม
ใช่ damage แรง damage แรงจริงๆอ่ะ
ขนาดพี่มุกยัง
อู้
อืมอืมอืม
อืม ครั้งแรก
ใช่
ครั้งแรกของฉัน
คือแบบอ่ะนั่นแหละใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะเพลงของ
คิโน่
KINO ก็ลองไปฟัง confirm ว่าดีดีมากๆทั้งตัวเพลงแล้วก็
ดีมาก เอ็ม วี
ทุกอย่าง
อืม
และเขา
ใช่
อืม
ใช่ เอาเป็นว่าวันนี้เราสามคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย